ผู้ใหญ่เด่นดนัยเอกวิทย์ครับนู่นละทางฝั่งอุบลนะครับ น้ำเงินนี้ก็ทีมงานสมนพิชิตทีมงาน โดเรมอนครับ เอาคู่นี้หมื่นหนึ่ง สดสดที่สองสโกมเลยครับ
เพชรตะโกนาก็มวยบ้านพูนสุขนี่ครับมวยบ้านพูนสุข ตำบลเจริญสุขเฉลิมพระเกียรตินะน้ำเงิน แดงก็มวยโนน นะตำบล มวยจากนะครับตำบล ตาลเลียน อำเภอกุดจับ อุบลราชธานีครับ
ดูครับนี่ยกแรกครับ มาวันนี้นี่ลุ้นยาวๆหลายคู่เลยทีเดียวนี่ครับประเภท ละอุครับ ประเภทไม่มียืนพื้นอาจารย์มานิดนะพี่ปุ๋ยนะ
ครับ
มวยประกบวันนี้นี่แฟนให้เชียร์ตลอดนี่ครับ นี่ต้องยกเครดิตให้ ผู้ที่สร้างสรรค์วงการมวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับครอบครัวดีพร้อมครับพี่สันติสุรินทร์นี่ครับ
มวยคู่นี้นะฮะรูปร่างเท่าเท่ากันครับความสูงความหนา อยู่ที่อาวุธใครจะเป็นอย่างไรครับติดตามมาเลยครับยกแรก มวยซ้ายครับแดงซ้ายจากอุบล ส่วนเพชรโกนามวยขวาขวาจากเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์
โอ้นี่พี่หมอสุทัศน์นี่ไลน์มาบอกเลยครับ ชมสดๆจากเพจนายบุญมีบอกโอ้ยมวยวันนี้ชกสนุกนะพี่หมอสุทัศน์
อ้าววรชิตก็สาดแข้งซ้าย เตะซ้ายครับโอ้ซ้ายติดแขน สาดแข้งสูงเลยครับ ขายาวๆด้วยครับวรชิต ลูกหลานจากบ้านเหล่าตำเย กุดจับอุบลราชธานี
โอ้
มันโดนยังไงเอ่ยครับ
นับเลยครับ
โอ้โอ้อาการครับโอ้ นี่ฮะกรรมการก็ต้องนับนะครับแบบนี้ครับ ยัง ยังคลำกระจับอยู่ครับต้องเอาคืนครับเอาคืนยังไงวรชิต โอ้เพชรโกนาเนี่ยได้นับแปดไปก่อนนะครับยกสองด้วย
โอ
เอาครับ
้
ต้องประคองให้ มันตลอดรอบฝั่ง ให้หมดยกก่อนครับยกนี้ท่านของวรชิตเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่ในยกหน้าจะกันอยู่ไหม เพชรโกนา
ต้องประคองครับ
เดินทะเลทะเลก็มีโอกาสโดนสวนยังไงท้องได้เหมือนกัน
ต้องประคองเขาไว้ก่อนเลยครับ
เอา ตอนนี้เป็นยังไงครับโอ้โห ตลอดไม่ตลอดไม่รอดนะครับ
โอ้ สิบกุมภาพันธ์ที่สองสโกมตำบลไพรอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับแหมวันนี้ต้องขอบคุณ ครอบครัวดีพร้อมนะครับประสานมวยดีๆให้ท่าน